สวัสดีครับพบผม Sim_aAa นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Delta Force Mobile เช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำปืนอีกเช่นเคย ปืนในรอบนี้ผมจะแนะนำในสายของเป็นสาย support นะครับนั่นก็คือสายคุณหมอนั่นเอง นะครับสายคุณหมอเนี่ยสามารถเล่นได้แค่ตัวละครเดียวนะครับก็คือตัวละครนี้ ปืนที่ผมจะมาแนะนำนั่นก็คือปืนตัว P90 นะครับซึ่ง P90 เป็นปืนที่ยิงนิ่งนะครับระยะยิงก็พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้ยิงไกลมาก นะครับส่วนอีกกระบอกหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือจะเป็น AKS นะครับอันนี้คือเป็นกระบอกที่เน้นยิงในระยะไกลถ้าเกิดใครอยากเล่นสายแบบยิงระยะไกลนะจะมี2กระบอกให้เลือกนะครับ ก็2กระบอกนี้นะครับข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ข้อดีของ AKS ก็คือจะยิงศัตรูในระยะไกลได้ นะครับในการควบคุมก็คือควบคุมได้ดีนะครับแรงถีบก็ ค่อนข้างที่จะต่ำ นะครับส่วนปืน P90 ก็จะเป็นปืนที่เน้นยิงในระยะใกล้กับกลางนะครับ คือระยะยิงมันอยู่แค่19นะแต่ถ้าเกิด AKS เนี่ยมันอยู่ที่30นะครับนี่มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับก็คือเรื่องระยะเลย นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของโค้ดแต่งปืนให้ทั้ง2กระบอกเลยนะทั้ง P90 แล้วก็ AKS นะครับเดี๋ยวผมจะเล่น2กระบอกนี้ให้ดูนะครับแต่นี้ผมขอเล่นเป็น P90 ก่อนแล้วก็ ค่อยไปเปลี่ยนปืนในเกมแล้วกัน นะครับในการแต่งก็ ประมาณนี้ นะครับอันนี้คือ AKS นะอันนี้ผมแนะนำเป็น2ปืนแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวโค้ดแต่งเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ description นะครับหรือคำอธิบายคลิปนะ อันนี้จะเป็นของ P90 นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปเล่นกันในเกมว่ามันจะเป็นยังไงนะ ขอแผนที่นี้ดิ อันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะ มันกว้างดีเห็นศัตรูได้ง่ายนะ ถ้าแผนที่เล็กๆนะครับหรือเป็น เมืองอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีจุดอับๆทำให้เรามองศัตรูค่อนข้างยากนะ มา เอาไปฝ่ายบุกว่ะ เอาเด้ เกิดไหนดีวะ ถ้าเราเป็นเกิดด้านนี้แล้วกัน เราจะเข้าทางด้านซ้ายนะ ของตัวแผนที่ ไป เกมนี้คือ Optimize มาดีมากมันลื่นนะ ลื่นจริงๆโอ้ โห โอ้ยเดี๋ยวเพื่อนล้ม ชุบ สายชุบอยู่แล้วนี่คือข้อดีของตัวละครนี้ เดี๋ยว ชุบให้เพื่อน เอา ปั๊มเลือด นี่มันสายฮิวโดยเฉพาะเอาวางเกาะให้ ไม่ใช่เกาะดิวางกระสุนดิ เราต้องวิ่งเข้านี่วะ โอ้โหเยอะ เยอะเยอะเยอะ โอ้ตายหนึ่ง โอ้ลบลบ แป๊บนึงแป๊บนึง เอาตาย เฮ้ย <laughs> โดน AKM ยิงเข้าหัว หงายเงือบไปดิ โหแม่งศพหลังเราแม่งกองเต็มเลย <laughs> อ๋อเกิดตรงเพื่อนเกิดตรงเพื่อน เกิดยังเกิดยัง คือส่วนมากผมจะสลับเล่น2ปืนนี้นะ AKS กับตัว P90 ถ้าเกิดเน้นยิงระยะไกลๆก็เป็น P90 นะ เอ้ยถ้าเน้นยิงระยะในส่วนของกลางๆไกลๆอ่ะเป็น AKS ถ้าเน้นระยะใกล้ๆก็เป็น P90 นะ เฮ้ย วางไป ไหนวะ มันแอบเราอยู่อ่ะ โห ตาย ไปเด้ไปเด้ชุบให้เพื่อน ไป บุกบุกบุก เอาตาย โอ้ โห เดี๋ยวจะตายจะตายเอา ปืนเรายิงระยะนั้นไม่ได้ อ๋อ ปั๊มเลือดปั๊มเลือด เอา ระยะนี้ก็ได้วะ เอาเรื่องอยู่นะ ปั๊มเลือดให้เพื่อนก่อน โอ้ยแม่ง แป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน เอาตาย เดี๋ยวคนเดินคนเดิน ลุกขึ้นมาเพื่อน ตาย แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยอยู่ไหนวะโอ้ยอยู่บนหลังคา <laughs> เอาตายไปดิ โอ้ยแม่งเอ้ย AKM อีกแล้วโดน AKM ยิงอีกแล้วเฮ้ยเพื่อน บุกไม่ผ่านสักที โหลืมใช้ ควันว่ะ ผมลืมได้ไงเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่แก้ว AKM ไอ้คนเดิมเลย สู้ตายเว้ย ไป ไปด้านหน้าดันไป ข้างบนต้องมีว่ะ เอา ไป โอ้โหแม่งมันหมอบอยู่ <laughs> มองไม่เห็นเว้ย ข้อเสียของตัวละครนี้อีกอย่างนั้นคือ movement ของตัวละครค่อนข้างแบบ มันช้ามากนะในการ reload กระสุนในการอะไรอย่างเงี้ย ไป ไปไปดิไปไปดิ ไปวิ่งไป โอ้โห มันรู้ได้ไง มันรู้ได้ไง มันรู้ได้ไงเราอยู่ในนี้ ไป ไป เอาดิเอาดิหลบก่อนหลบก่อน โอ้ระเบิด ไป ไป รัวจัด ลุกขึ้นมาเพื่อน อะไรวะเนี่ยจะชุบเพื่อนขึ้นมาอยู่แล้ว โอ้โหแม่งโดนดึงกลับอีกแล้ว โดนดึงกลับอีกแล้ว ขอเปลี่ยนปืนมานะครับ ขอไปอีกปืนหนึ่งนะ คือตัวละครเนี้ยต้องเล่น2ปืนจริงๆ ถ้าไม่เล่น2ปืนนี่ไม่ไหว อีกปืนก็ มาปืนนี้ AKS ไหวเด้ เอาตาย ชุบขึ้นมาเพื่อน ลุกขึ้นมา มาเด้มาเด้ มา มา ไหนวะน่ะ มา อันนี้เรายิงระยะไกลๆได้แล้ว มาเด้ มา โอ้ งงไปหมดเลยเว้ยตาย โอ้ตาย มาเด้มาเด้ ไหนอยู่ไหน เอาดิดันได้แล้วเว้ย ไปไปไป ไป นี่มันต้องอย่างนี้สิ มันต้องเล่นสองปืนนะ ถ้าในระยะแบบอาคารอย่างเงี้ยใกล้ๆอาคารอ่ะใกล้ๆอ่ะผมแนะนำเป็น P90 แต่ระยะแบบไกลๆอย่างเงี้ย เนินทรายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ให้เป็น AKS เพราะว่า ถ้าศัตรูอยู่ระยะไกลอ่ะถ้าเราใช้เป็น P90 มันจะยิงไม่ค่อยไหวนะ แล้ว movement ของปืนมันค่อนข้างช้า P90 นะ เปลี่ยนกระสุนทีขึ้น scope ทีอะไรเงี้ยมันช้ามาก โอ้ยแม่งศัตรูมันยันว่ะ ไปเด้ ไปเด้ ลุกขึ้นมาเพื่อน
下次注意点，别受伤了。
ไป ไป โอ้ ไป ไป ลุกขึ้นมาเพื่อน แอบโคตรเก่ง เอาบอมไปเอาบอมไป เอาบอมไปเล่น มันแอบอยู่ข้างบนว่ะ เฮ้ยโหย รีโหลดกระสุนอยู่ มันดันมาถึงนี่ได้ไงวะ <laughs> มีเพื่อนไปยึดบีกันวะ เอาเพื่อนวางจุดบีก็เกิดจุดบีดิ เอาจังหวะนี้ก็เกิดเดจุดบี มา โอ้ข้างบนข้างบน
混入烟幕，赶快行动！
ไป คุณมาเพื่อน
医生来了。
ไป โอ้ แม่งเอ้ยหลบไม่ทัน วิ่งดิวิ่งดิ เฮ้ยมันมีใครมาอ๋อไม่ใช่ วิ่งอ้อมวิ่งอ้อม ไป ขึ้นเองกูขึ้นเองไม่ต้องขึ้น ตาย วางวาง โอ้แม่ง ระบบช่วยล็อกแม่งโคตรอันนั้นเลย เอาเสร็จไปดิ เอา <laughs> รู้จักไหมลอดช่องไทยใบเตยอ่ะ เสียง โอ้โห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 ระเบิด เบิด เอาตาย มาดิมาดิ แคมป์อยู่นี่แล้วล่ะ เฮ้ยมีคน ได้ยินเสียงได้ยินเสียง มา โอ้กระตุกกระตุก กระตุกเกิน วางจุดเกิดให้เพื่อนก่อน มา กระตุกอะไรขนาดนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง เอาบรรจงยิงรู้จักปะ กระตุกอะไรวะเนี่ย โอ้โห มา โอ้โหกระตุกแม่ง เอาเรื่องจัดกระตุกอะไรนักหนาวะเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เอาเพื่อนกำลังไปชุบให้เลยเมื่อกี้ โอ้หลังเข้า ตกเกินกระตุกเกิน มาขึ้นมา ไป ขึ้นมา ขึ้นมา มึงขึ้นมาดิ มาดิ โอ้ย โหแม่งหลบ ก็มาสิครับก็มาสิครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ พวกเพื่อน ลุกขึ้นมา เอาตาย โอ้โหใครแม่งยิงหลังแล้ววะ <laughs> คงจะแค้นหน้าดูไอ้เนี่ย อ่ะตายทีผม เปลี่ยนปืนทีแล้วกัน อันนี้อยู่ในระยะใกล้ๆแล้วระยะแบบไม่ยิงกันไกลๆแล้วเพราะมันอยู่ในเขตเมืองแล้ว กลับเป็น P90เหมือนเดิม มา คือต้องมีเปลี่ยน2ปืนเนี้ยถ้าเกิดเล่นตัวละครนี้นะ มันเล่นได้หลายแนวไง ดูหน้าเราวะ ตายไปหนึ่ง ตอนนี้ไปหนึ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ใครมันเล่นเราวะ มาเด้ ตอนนี้ก็มาเด้ เอาตายไปเด้ เอ้ยขึ้นไม่ได้วะ เอา หลบเด้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว reload อยู่ เอาตาย มาจ้า เสียงวิ่งวะ ตาย ตาย มันนิ่งนะแต่ก็ reload แม่งนาน ข้อเสีย reload นานจัด
拉窗帘了。
เฮ้ยเฮ้ย สายปาดวะ หลายตัวจัด หน่วงจังวะโหยเครื่องอย่างร้อน <laughs> ว่าแล้วทำไมมันหน่วงเครื่องทำไมมันร้อนจัง นี่ขนาดมีพัดลมมันเนี่ยพัดลมช่วยเนี่ย มา เอาลุกขึ้นมาเพื่อน ไปไปไป ลุกขึ้นมาเพื่อน แม่ง มันวางบอมเราอะ เอาเด้มีเพื่อนชุบเว้ย ต้องอย่างนี้ดิ กระสุนแม่ง reload อย่างช้า โหดช้าจัด ต้องอ้อมว่ะ ไป อ๋อขอใช้ เรียบร้อยฮะเรียบร้อยดิโอ้ยทำไมตายก่อน <laughs> กำลัง finish เลย กำลัง takedown ขอ takedown สวยๆก็ไม่ได้ มา อ้อมเราต้องอ้อมไปทางนู้นว่ะ วันนี้เราต้องอ้อมมานี่ เอาใครอยู่กลางถนน ไป เอาตาย เอา เรียบร้อย โอ้ยแม่งระเบิดมองไม่เห็นละ ระเบิดอะไรก็ไม่รู้ ตาย แม่งก็กระตุกเกิน มาดิลงวะ โอ้โห แม่งเอ้ย โอ้ ลบลบ <laughs> มันอยู่ข้างในนี้เหรอเนี่ย โอ้โหเพื่อนชุบให้ เป็นพระคุณอย่างสูงเพื่อน มา สู้เว้ย สู้ตายอะ เอ้ย ตาย ไอ้ เฮ้ยยึดแล้วยึดแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ใครชุบกัน ได้ยินเสียงชุบ หลบก่อนหลบก่อน มันกระตุก มันกระตุกอะไรอย่างนี้ จะกระตุกอะไรอย่างนี้ครับ โห C1 ยังดึงกันไม่ได้ว่ะ โอ้โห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 อะไรวะเนี่ย รถเหรอ มา ตาย เฮ้ย ตาย โห C2 มันโดนดึงคืนแล้วไป ไป ไม่ยิงไม่ได้วะ วางบอมแม่งเลย มาได้มาได้ ไม่เน้นวินเว้ยไม่เน้นวิน เฮ้ยศัตรูอยู่ไหน โอ้เยอะจัด ไป หลบหลบ ไป มาได้ สู้นะครับสู้ยิบตานะครับ ผมก็สู้ยิบตานะ ตาย โอ้ มาที่มาที่ หลบหลบ มา ก็มาดิครับ ตายไปได้ สองปืนนี้ต้องมี ตาย แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน มา เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหน <laughs> ยังไม่เห็นมันเลย มันอยู่ไหนวะยังไม่เห็นมันเลย ตาย เมื่อกี้ไอ้นั่นอยู่ไหนวะอยู่ไหน โอ้โห แม่งเอ้ย มองไม่เห็น เราบอกแล้วเราไม่เน้นชนะเราเน้นคิวเยอะๆอย่างเดียว มีไหม โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ มาได้มาได้ ผมก็สู้ยิบตานะครับ ผมก็สู้นะครับ ถึงจะกระตุกก็เถอะ เอา อยู่ไหนวะ งงไปหมดแล้ว โอ้ แม่งในนั้นเต็มเลยนี่หว่า โคตรเยอะเลยในนั้น จุดเกิดมันอยู่ในนั้นหรือยังไง มา วันนี้โอ้โหโดนยิงโดนยิง อุ้ย โดนนิวเคลียร์ไปดิ นิวเคลียร์ระดับตำนาน มาเด้มาเด้มาเด้ โอ้โหโดนระเบิด อ่ะลุกขึ้นมาเพื่อน อย่าเพิ่งตายเพื่อน โอ้ยแม่งจะกระตุกอะไรนักหนาวะเนี่ย มาดิกูก็มีบอมเหมือนกัน มึงมีกูก็ไหม พังเลย มาดิ มา สู้เว้ย โอ้โหโอ้โห เฮ้แม่งเอ้ย กระสุนมัน reload ช้า ปืนมันยิงนิ่งนะแต่กระสุนแม่ง reload ช้า มันนัวกันตอนท้ายมากเลย ศัตรูดันนี่วะ โอ้ยแม่งใครปล่อย missile อีกแล้ว เดี๋ยวศัตรูอยู่ตรงนี้ มา เรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยดิ กูตายอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย จะ take down ศัตรูแบบเท่ๆแล้วตายตลอดเลย อะไรวะ ตายตลอดเลย อ้อมอ้อมอ้อมจังหวะนี้ก็อ้อมดิ ถ้าเอมีใครไหมจ้า ขึ้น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  เอายึดยึดยึดจังหวะนี้ก็ยึด โอเคดึงได้แล้วเหลือ C1 ว่ะ แต่แต้มเราจะแพ้แล้วว่ะ C1 อ่ะ ตาย มัน reload ช้ามากเลยนะ ทีไอ้กระสุน70นัดแม่ง reload ไวกว่าอีก แพ้แล้ว แพ้ไม่กลัวครับกลัวไม่ได้คิว คือตัวเกมกระตุกมากกระตุกไม่ใช่อะไรนะโทรศัพท์ผมร้อนมากๆเลยมันเลยกระตุก ฆ่าไปเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ฆ่าไป91ตัว มีใครให้มากกว่านี้ไหม โอ้โห ไอ้เหี้ยพวกร้องแล้วมั้งฆ่าไป91ตัวตาย18ช่วย36ชุบเพื่อน10 14ยึดจุด4ฆ่าไป91ตัว มีใครฆ่ามากกว่านี้ไหมครับ <laughs> เป็นไงกันบ้างครับกับการเล่นของผมนะฮะก็ปืนที่แนะนำไปก็มีอยู่2กระบอกนะครับกระบอกแรกก็คือ P90 นะครับ ก็มันใช้ในหลายสถานการณ์นะครับก็คือถ้าเกิดเราเจอสถานการณ์ที่ศัตรูอยู่ใกล้ไม่ไกลมากอย่างเงี้ยสามารถใช้ P90 ในการเล่นได้นะครับอย่างเช่นพวกซอกตึกหรือบริเวณตึกอะไรอย่างเงี้ยหรือในอาคาร นะครับ ส่วนถ้าเกิด เจอศัตรูอยู่ระยะไกลๆนะครับหรือแผนที่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นเป็น AKS นะครับซึ่ง AKS เนี่ยจะยิงระยะไกลได้ดีนะครับแล้วก็นิ่งกระสุนก็ดกเช่นกันนะครับสองปืนที่ผมแนะนำแล้วกันสำหรับ เล่นสายนี้นะคือสายเนี้ยมันสามารถพลิกแพลงได้หลายอย่างนะครับแต่ปืนหลักๆที่ผมแนะนำก็คือ P90 กับ AKS วิธีการแต่งเดี๋ยวผม คัดลอกโค้ดในการแต่งไว้ให้ นะครับวิธีการใช้งานโค้ดนะก็ทำการคัดลอกโค้ดที่ใต้ description นะครับคัดลอกมาทั้งหมดเลยนะ ก็มาที่ตัวปืนนะครับกดเข้าไปแต่งจากนั้นมาที่รูปตัวนี้นะครับก็คือ รูปกุญแจกับไอตัวเป็นผ้าอย่างเงี้ยสีขาวๆนะจากนั้นกด ในส่วนของตรงนี้ จากนั้นก็เอาวางโค้ดลงไปนะ โค้ดที่ผม ก๊อปไปให้ จากนั้นกดค้นหาอย่างเช่นเนี่ยอันนี้โค้ดตัวนี้นะ ถ้าเกิดเราก๊อปโค้ดมาแล้วโค้ดมันจะยาวประมาณนี้ นะมันจะเริ่มต้นด้วย ชื่อปืน นะครับ อันนี้ปืนนี้ก็เป็นปืน AKS มันจะเริ่มด้วย AKS แต่ถ้าเกิดเป็นอีกปืนนึงมันก็จะเริ่มต้นด้วย P90 นะครับโค้ดมันจะยาวนิดนึงจากนั้นเรากดตัวปุ่มสีเขียวนะครับทางด้านขวานะกดค้นหา มันก็จะขึ้นรายการอุปกรณ์ที่ใช้แล้วก็กดปุ่มสีเขียวตรงนี้ มันก็จะเป็นการใช้งาน นะครับอุปกรณ์ตามผมนะที่ผมแชร์ไว้ให้นะครับส่วน P90 ก็เหมือนกันเลยทำแบบเมื่อกี้เลยนะ กดเข้าไปที่ปืนมาที่เมนูที่3นะก็คือมาที่แต่งตรงนี้ กดฉะนั้นวางโค้ด นะครับโค้ด P90 มันจะเริ่มต้นด้วย P90 นะมันจะมีบอกอย่างนี้ ก็ประมาณนี้วิธีการใช้ก็เหมือนเมื่อกี้เลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับถ้าเกิดผมพอทราบก็จะตอบให้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ